บอกสิฟรองซัว ปรัชญาในการเป็นผู้นำของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณให้กำลังใจกับลูกทีมยังไงเพื่อให้เล่นให้เต็มที่
ด้วยการยกตัวอย่าง ผมมักจะใช้วิธียกตัวอย่างครับ
แบบนั้นก็ถูกนะ ถูกต้องอย่างที่สุดเลย แต่จะทำยังไงพวกเขาทำได้ดีกว่าที่พวกเขาคิดว่าตัวเองทำได้ ผมพบว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องยากมาก อาจด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ เราจะนำตัวเองไปสู่ความยอดเยี่ยมได้ยังไง ในเมื่อน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ เราจะสร้างแรงใจทุกคนรอบตัวได้ยังไง บางครั้งผมคิดว่าเราต้องใช้ผลงานของคนอื่นเป็นตัวอย่าง บนเกาะร็อบเบน เมื่อเรื่องชักจะเลวร้ายมากขึ้น ผมพบแรงบันดาลใจในบทกวี
บทกวีเหรอ
บทกวียุควิกตอเรียน ถ้อยคำ มันช่วยให้ผมยังยืนหยัดอยู่ได้ในยามที่ผมอยากจะล้มตัวลงนอนเต็มที แต่คุณคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะมาฟังคนแก่พูดเรื่องที่ดูไร้สาระนี่หรอกนะ
ไม่ครับท่านประธานาธิบดีมันมีสาระมากสำหรับผม
ผมจำได้นะตอนผมได้รับเชิญให้ไปร่วมงานโอลิมปิกปี 1992 ที่บาร์เซโลนา ทุกๆคนในสนามกีฬาทักทายผมด้วยบทเพลง ในตอนนั้นอนาคต ของเรา มันยังดูเคว้งคว้าง แต่การที่มาได้ยินเพลงเพลงนั้นที่ร้องโดยคนจากทั่วทั้งโลกใบนี้ ทำให้ผมภูมิใจที่เกิดเป็นคนแอฟริกาใต้ ให้แรงใจผมที่จะกลับมาสร้างสิ่งที่ดีขึ้น ทำให้ผมรู้สึกคาดหวังจากตัวเองได้มากขึ้น
ไม่ทราบว่ามันคือเพลงอะไรครับ
มัน คือเพลงโกซิซิเคเลสแอฟริกา เป็นเพลงที่ให้แรงบันดาลใจ เราต้องการแรงบันดาลใจนะฟรองซัว เพราะการจะสร้างประเทศชาติของพวกเราได้ เราต้องทำได้ดีกว่าความคาดหวังของพวกเราเอง
พวกนักโทษชอบหยิบก้อนกรวดมาจากสนามโยนทิ้งไว้บนพื้นเวลาผู้คุมเดินมาจะได้รู้
โอ้โห
ขอดูห้องที่ขังท่านได้ไหม
อ๋อได้สิครับ
พระเจ้าคุณเชื่อไหมเนี่ย
หมายเลขที่ประตู 4664 หมายถึงเขาเป็นนักโทษคนที่ 466 ที่ถูกขังที่นี่ในปี 1964 เรายังเก็บห้องไว้ในสภาพเดิมเลย ตามผมมาสิ
ความมืดของยามค่ำปกคลุมกาย ดำมืดเหมือนนรกจากขั้วจดขั้ว ข้าขอบคุณไม่ว่าทวยเทพจะมีจริงหรือไม่ สำหรับจิตใจที่ยากจะพิชิต ในสภาพแวดล้อมที่บีบคั้นข้า ข้าไม่ได้ถดถอยหรือร่ำร้องเสียงดัง ภายใต้การบังคับของโชคชะตา แม้เลือดจะอาบหัว แต่ข้าก็มิค้อมคำนับ พ้นจากสถานแห่งความโกรธและน้ำตา ปรากฏความหวาดหวั่นแห่งเงามืด และแล้ว ภัยคุกคามแห่งเดือนปีจะค้นพบว่า ข้ามิเคยหวั่นเกรง ต่อสิ่งใดๆ ไม่ว่าประตูจะคับแคบเพียงไร ไม่ว่าข้าจะทนทานสักแค่ไหน ข้าคือผู้กุมชะตากรรมตัวเอง ข้าคือผู้นำจิตวิญญาณตัวเอง
ลองซัว ทุกคนฟังทางนี้หน่อย ดร.ไลมีอะไรอยากคุยด้วยหน่อย
สวัสดีทุกคน ดีใจที่ได้เห็นทุกคนฝึกซ้อมอย่างหนัก ผมมีคำประกาศสั้นๆ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การแข่ง World Cup พวกคุณจะต้องไปสอนเด็กๆเล่นตามเมืองต่างๆทั่วประเทศ ผมรู้พวกคุณอาจจะต้องฝึกหนักอยู่แล้ว แต่ว่านี่นะเป็นคำขอร้องจากเบื้องบนนะ บนสูงสุดเลยล่ะ ขอบคุณ
นึกว่าพวกเราว่างนักเหรอ นี่มันอะไรกัน เราเป็นคณะละครสัตว์แล้วเหรอ
เราไม่มีเวลาทำเรื่องไร้สาระจะให้เราเล่นดีๆให้เราฝึกหนัก ยังจะเพิ่มงานให้เราอีก นายคิดว่าไงเชสเตอร์
ฉันพยายามไม่คิดอะไรเพราะไม่อยากไขว้เขวจากการเล่น
เห็นไหมล่ะเราก็คิดกันแบบนั้น
นั่นสิ
ไปคุยกับพวกเขา
ไปคุยให้พวกเขาเข้าใจเราไม่มีเวลาไปสอนเด็กหรอก
ใช่
ฉันไม่ไปคุยหรอกนะ
ทำไมอ่ะ
ทุกคน เราเป็นยิ่งกว่าทีมรักบี้แล้วนะ เราควรทำตัวให้คุ้นเข้าไว้
เป็นความเห็นของนายหรือของแมนเดลา
นายรู้จักฉันดีนี่ เวลาเปลี่ยนไปแล้ว พวกเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
บ้าชะมัดเลย
ทำใจยอมรับซะ
บ้าชะมัด
ใช่ดีที่ฉันไม่ได้อยู่นี่
นู่นไงไปจอดทางนั้นเลย
อย่าลืมเลย มีกล้องคอยจับภาพพวกเราตลอด
เสียเวลาชะมัดญาติเลย
เฮสเตอร์คุณต้องเป็นนายแล้ว
ฉันต้องทำอะไรล่ะ
ทำเรื่องถนัด ลุยเลย เราอยากเล่นรักบี้บ้าง
บอกหน่อยสิครับท่าน ท่านเป็นแฟนกีฬารักบี้อย่างนั้นเลยครับท่าน
คือคนอื่นอาจจะไม่เคยรู้ว่า ผมเองก็เคยเล่นรักบี้เหมือนกัน ตอนผมเป็นนักเรียนอยู่ที่ฟอร์ตแฮร์ มันเป็นกีฬาที่ยากมาก ยากพอๆกับการเมืองนั่นแหละ
<laughs> ท่านคิดว่าสปริงบ็อกส์จะเป็นยังไงครับท่าน
ผมว่าพวกเขาต้องเล่นได้ดีแน่ ความทุ่มเทของพวกเขาถือว่ามากมายมหาศาล
มีคนพูดกันว่าท่านเคยเชียร์ทีมไหนก็ได้ที่แข่งกับทีมสปริงบ็อกส์เป็นความจริงไหมครับ
ใช่ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ผมเชียร์นักกีฬาของเรา100%เต็ม เหนือสิ่งอื่นใด แต่ผมปรับตัวตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปไม่ได้ ผมจะให้คนอื่นปรับเปลี่ยนได้ยังไง <laughs> ข้าขอบคุณไม่ว่าทวยเทพจะมีจริงหรือไม่ สำหรับจิตใจที่ยากจะพิชิต ข้าคือผู้กุมชะตากรรมตัวเอง ข้าคือผู้นำจิตวิญญาณของตัวเอง
9,000 days set aside, 9,000 days of destiny, 9,000 days to thank the gods wherever they may be.